สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่
ค่ะ
Channel Funova นะครับ ไม่ได้อัดซะนานเลยก็เอ่ออันนี้เพิ่งเก็บตังค์ครบ
เออ
สามพัน นะครับ ช่วงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่
โคตรโหด
สามพัน หกพัน
หกพันพี่
นะครับนี่คือ สามสิบ ซอง อันนี้ผมเพิ่งซื้อไปเมื่อกี้เลย ก็เลยตังค์จาก หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็เลยเหลือแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ
อีอี
ก็วันนี้จะมาเปิดซองสุดท้ายที่ผมยังไม่ได้เปิดนะครับ นั่นคือ Unified Minds นะครับ ถามว่าซองนี้มีอะไรนะครับ
ว้าว
มีนี่เลยครับที่เด็ด
มิว มิวตู่
คือคือมิวที ที่
มิวตู่
น้องๆเขาเรียกกันว่ามิวทีเพราะมันเป็นมิวทูกับมิวมันก็เลยเป็นสองบวกหนึ่งเป็นสาม
อ่ะก็เลยเป็น
นี่นี่เออก็เลยเป็นมิวทีอันนี้ต่างต่างประเทศเขาเรียกชื่อนี้เลยนะว่ามิวทีแล้วก็อันนี้ก็จะมี
กาเบีย
อ่ากาเบียสกับกิราติน่าอันนี้
ที่ลงมา
ก็ของไทยออกไปแล้ว แต่ก็
ใช่
อ่าของของบ้านของ ยู ยู เอส มันออกชุดที่สามอ่ะ
เนาะ
จริงๆชุดเนี้ยถ้าเทียบกับของไทยเนี่ยชุดเนี้ยยังมาไม่เต็ม
ถูก
ก็คือมาครึ่งชุดของไทยเนี่ยมันก็จะตามด้วยอะไรนะเรียกว่าเนี่ยพอมัน Unify มามันก็จะเหลือแค่ Cosmic Eclipse กับ Cosmic Eclipse กับอ่า Hidden Fates
อ่ะใช่ที่มันอยู่ระหว่างกลาง
เอ่อที่มันอยู่ระหว่างกลางแต่ว่าในออนไลน์ไม่มี Hidden Fates นะครับเพราะว่าอันนั้นต้องเปิดจากซองเท่านั้น
อืม
เออต้องเปิดแล้วเอาโค้ดมาใส่เท่านั้นถึงจะเปิดได้ Hidden Fates อ่ะ
ใช่
ซึ่งอ่าโอเคเราก็จะไปดูไอ้นี่กันดีกว่านะไปดู preview การ์ดกันก่อนกันว่ามีอะไรบ้างนะครับคร่าวๆอืมเดี๋ยวนะ
อืม
จึ๊ก นี่ก็จะมี
บูเทล่า
บูเทล่านะครับแล้วก็
อื
หลักๆก็จะมีเนี่ยบูเทล่ามีไคริวไคริวตัวนี้เคยมีคนเอาไปจัดเล่นอยู่นะครับมันมันใส่จี้ใส่ห้าใบเนี่ยมันสามารถใส่
ม ไคริว
triple จี้กับจี้อะไรก็ได้สองใบแล้วตีได้เลยนะครับ
อืม
ก็ตีสองร้อยเจ็ดสิบโคตรแรงเลยนะ
แรง
เออแต่ว่าก็ต้องอาศัยการ อีโว นะครับอ่ะเมื่อกี้ที่พูดพูดไปนะครับกาเบียส
อ่าแล้วก็ ใช่
อ่าฮีทานนะครับที่ของไทยออกแล้วนะครับนี่ตอนแรกคิดว่าของไทยจะมาด้วยถ้าเคลดิโอมานะครับ อ่าของไทยนะทุกคนก็ต้องใส่ลงไฟฟ้ากันแบบปึ้มบั้มเลยนะ
ใช่
เออเพราะว่ามันตีเกลดิโอไม่เข้า
ระเบิด ถูก
อืมเพราะว่าเคลดิโอเนี่ยมันบอกมันไม่รับ damage จากโปเกมอนที่เป็น จี เอ็กซ์ หรือ อี เอ็กซ์ เพราะฉะนั้น tag team เนี่ยจะตีเคลดิโอไม่เข้าและที่สำคัญอ่าเคลดิโอเป็นธาตุน้ำพลังโจมตีมันหนึ่งร้อยสิบแล้วถ้ามันติด
ใช่
Choice Band เนี่ยมันก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่
ก็คือจะน็อกดอนแรมได้พอดีนะครับเขาก็จะเลยเขาก็เลยเปลี่ยนจากการเล่นเคลดิโอไปเล่นเป็นมิวทีแล้วใส่เป็นอ่าใส่ไอตัวดอนแรมไปเป็นตัว
อ่าแล้วก็ลาติโอ
เออ อ่าลาติโอลาติอาร์ต
ลาติโอตัวเดียวพอ
เออลาติโอ
ใจเย็น
ลาติโอ จี เอ็กซ์ เนี่ยอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
ๆอ่า เป็น
อ่าถ้าเรามีโปเกมอนสี่หรือต่ำกว่าเนี่ยเราไม่สามารถใช้ท่าตีได้แต่เพิ่นว่าเราไม่ใช้ตัวลาติออสตี
อ่ะ
เราใช้มิวทูตี
อืม
เออเราใช้มิวทีตี
อืม
ท่าตีมันจะเป็นร้อยยี่แล้วก็ป้องกัน damage จาก tag team นะครับ แล้วก
สุดย็อด
อ่าคูชิโต้นี่มาแล้วนะครับ
คูชิโต้ถึก
อันนี้ข้ามไปก่อนเลยกัน แล้วก็มาเป็นตัวเจ้าเอ้ยนี่มันเอสนี่มัน alternate art ปะ
เอ่ม
ไม่ใช่นี่ art ธรรมดา
อัลติเนตอาร์ตป่ะเอ่ม
เอ้ยเดี๋ยวนะ เออถูกแล้วนี่อันนี้ art ธรรมดา alternate art เป็นแบบนี้เออนึกไม่ออก
อ๋ออัลติเนตอาร์ตเป็นอย่างนี้เออถูกต้อง ยามิรามิกับ
ยามิรามินะครับอ่าบังกิรัส
บังกิลาส
อ่า แล้วก็นี่หนึ่งในอุปกรณ์สำคัญนะครับในการเดล จี เอ็กซ์ นะครับ เอาไว้เล่นกับ
เป็นมังกร
ซูกาด้งนะครับ แล้วก็ไลจูจูนะครับ ตอนแรกก็คิดว่ามาไม่ถึงแต่ก็มานะครับ
ใจจูจู
นี่ต้นมะพร้าว อ่า
นัชชีกับโมคุโร่
นา เอ่อนาชีกับ โมคุโร่นะครับ แล้วก็โกดักนี่
อ่า
คิดว่าในอนาคตนะครับ deck พวกนี้เนี่ยน่าจะมาในของไทยแน่นอน แต่ว่าตอนนี้เราจะเปิดในที่นี่นี่นี่แบ็กกี้ดักไลนะครับ ตอนนี้จะเปิดในแบบ
เอ่อมานิวล่าน่ะ
ในแบบออนไลน์ก่อนแล้วกันนะ trainer trainer เนี่ยก็จะมี
เอ่อ
มี
มี ใครวะ
จริงก็มีหลักๆ ก็จะมีไอ้นี่เลยเนาะ
เออแต่มันโดนแบนดิ
ที่เหลือที่เหลือไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ไม่อันนั้นโดนแบนใน X-Plane ไม่ได้โดนแบนในของหลัก
อ๋อ
อืมมันมีป่าทองมาวันนี้ โอเค
อู้
เราไปเปิดเลยดีกว่า เดี๋ยวพี่ฟูจะเปิดก่อนแล้วกันนะสิบห้าซองรวด
อืม
ไป
ได้
เดี๋ยวนะ ไปลุย
ไม่ใช่เปิดตรงนี้ไม่ใช่เหรอท่าน
เออไม่ใช่มัน ไม่มันต้องไปอย่างอื่นก่อนอันนี้เราโดดข้ามมาจากไอ้นี่ไง มันเลยเปิดไม่ได้
อ๋อ มา
แพ็คเฮ้ย
วิ
ขอซองหนึ่งก่อนแล้วกัน
อ่ะ
เปิดสิ่งดวง แต่จริงๆ Lost Thunder เนี่ย เดี๋ยวประมาณเดือนเจ็ดใน ยู เอส เนี่ย ก็จะตกไทยแล้วนะครับ
แล้วคอย
มันจะมา มันจะมาติดอยู่แถว Team Up นะครับ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเนี่ย deck Lost Zone ก็จะหายไปบงไม่มีอะไรนะครับ
มีเช็คดวงจริงดิ
สิบห้าซองรวด
ไป
ไปลุย
เปิด
เดี๋ยวดูนะวันนี้นะ มิวทีสี่ตัว
ได้
เกิน ใช้แค่สาม
และ
ซองเนี้ยผมเนี่ยเปิดไปน้อยมากนะครับ ก็เลยจะต้องมาเปิดให้มันครบๆไปนะครับ ซองแรกก็ยอดเยี่ยมนะครับ
นกน้อย
เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมนะสำหรับซองแรกปั๊บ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 
นกเยอะ นก
Stadium Navigator นะครับ อันนี้ถือเป็นของดีนะครับ เป็น item เอาไว้หา stadium ก็คือมันจะทอยเหรียญสองครั้ง
อ๋อ
แล้วก็หา stadium
ไม่ดีตรงทอยเหรียญเลย
ฮะ
ไม่ดีตรงทอยเหรียญ
แล้วก็ได้หัวก็ได้เลย
ก็โอเคไง
ก็ได้สองใบเลยนะ จึ๊กจึ๊ก
อ่าแต่ได้
ถ้าได้หัวหัวได้สองใบนะ ได้ก้อยๆไม่ได้สักใบ
เออเหงา
แต่จริงเป็นของที่เขาหากันนะฟ้า
อ๋อ
เพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ย stadium มันเก่งมาก เพราะฉะนั้นใบเนี้ยถือว่าเป็นใบที่เราต้องติด deck ไว้นะครับ เฮ้ย อันนี้เป็นหนึ่งในอ่าเมื่อกี้ไม่ได้อธิบายนะทิทานเนี่ย ถ้ามันสลับจากข้างหลังขึ้นมาข้างหน้าเนี่ย มันจะสามารถดูด energy ไฟเข้าตัวมันได้นะครับ
อืม
ท่าหลักๆเนี่ยเขาใช้ท่า จี เอ็กซ์ กันนะครับ เอามาใช้ จี เอ็กซ์ ท่า จี เอ็กซ์ เนี่ยมันบอกว่ามันจะตีตาม energy ไฟที่ energy ไฟเออไฟที่ติดอยู่บนตัวมันนะครับ
เออไฟ
คูณห้าสิบนะครับ
สุดยอด
สมมุติว่าเมื่อโดดลงมาปุ๊บดูดขึ้นไปหกใบกด จี เอ็กซ์ มันก็ตีสามร้อยนะ อะไรประมาณนี้
ตีแรงมาก
ใช่ น้องๆอย่าคิดว่ามันไอ้นี่นะครับ ว่ามันติดอ่าใครไปติดในสนามได้ถึงหกใบนะครับ แต่ว่า deck ไฟเนี่ยมันมีทั้งช่างเชื่อม มีทั้งคาคิ
มีตั้ง
ทุกอย่างอืม
มีหลายอย่างอะ
เออ มีมีเป็นการโกงติด energy เนี่ยธาตุไฟเนี่ยเด็ดโดดเด่นมากนะครับ
แต่ถ้าเป็นตัวมือแรกก็จะเหงาเหงาหน่อย
เออ ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นก็จะเงาๆหน่อย แต่ว่าอาบีนี้มันยังดีนะฟา ค
อืม
ือหลังจากนี้เราสามารถกดสลับแล้วปุ๊บแล้วค่อยขึ้นไปก็ได้เหมือนกันนะ
อืมก็ไม่ได้เหงาซะทีเดียว
เออ ยังไม่ใช่เหงาซะทีเดียวตัวเนี้ยยังพอได้ มันจะไม่เหมือน
มันไม่โคโค่
เออ มันจะไม่เหมือนโคเคโคไอ้นั่นเลยโคเคโค จี เอ็กซ์คือโคเคโคจี
ใช่
เอ็กซ์ มันต้องลงจากมือ แต่อันเนี้ยมันสามารถสลับจากสนามขึ้นไปได้ อะไรประมาณนี้นะครับ
ใช่มันก็ค่อยๆดูดของมันไปไปต่อ
ใช่ ปะลุย ดึง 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 เฮ้ย ทานมาแล้ว อุ้ย มาเดี๋ยวบอก บอกว่าดี แต่เมื่อกี้ก็มาอย่างนี้นะ คู่เนี้ย
เออมามามาเหมือนกันเลยไม่ใช่อะไรนะคือกาเบียค่ะไอ้กาไบ
เออคาเบียกาไบก็ด้วย
กาไบก็มาอยู่ข้างๆด้วย
ปั๊บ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 โอ้โหซ้ำหมด
เนี่ย
เฮ้ย โอ้โห
โอ้โห
นี่ขนาดไม่ค่อยได้เปิดนะ ไอใบ ไอใบที่แบบซ้ำก็ซ้ำกันแบบทีๆเลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ย รีเซ็ตแรมฟอย
แปมเบเบนอม
ไป มาว่ะมา
ติด
โกดักครับ อ่ะ ความสามารถโกดักนะครับ มันจะตี สี่สิบ นะครับ ตาม อ่า supporter ที่เราทิ้งจากบนมือนะครับ มันจะเป็น deck supporter
อืม
คือเรายิ่งมันใส่ supporter deck เนี้ยใส่ supporter เยอะมาก คือแบบพอถึงตอนจังหวะตีเนี่ยเราไล่ทิ้งเนี่ยปั๊บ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 แล้วเดี๋ยวพอ turn หน้าเราก็ลิเลียปื๊ดจั่วขึ้นมาใหม่หกใบ
ใช่
เออ แล้วก็ตีปั๊มปั๊มปั๊มตีอย่างนี้เลยนะ
แต่บอกเลยเนี่ยแม่งหน้าเพจเราชัดๆเป็ดน้อยปุ้งฟิ้ง
เออ เออใช่เนี่ยเป็น deck ธาตุน้ำถ้าอ่า deck หนึ่งที่ค่อนข้างเก่งนะ เออสำหรับพี่ฟูถือว่าเก่งนะครับ มันสามารถทิ้งสี่ใบเท่านั้นนะครับ ก็สามารถน็อกพวกธาตุไฟได้อย่างสบายๆ แถมติดจี้แค่สองใบด้วย และธาตุน้ำนะครับ มันมีจุดเด่นในการติดจี้จากหลุมขึ้นมาบนตัว
ใช่
เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ติดสองจี้เนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายมากนะครับ
เนาะ
แล้วก็ถ้า จี เอ็กซ์ นะครับ มันก็ทอยเหรียญนะครับ ถ้าตาเหรียญละร้อยมั้ง
เหรอ
บวกเพิ่ม เอ่อ ทอยเหรียญบวกเพิ่มหนึ่งร้อย
อืม
และถ้า ถ้าใส่กี่
ไอ้นี่ไอ้จี
ใส่หกเอ็กต้าคือใส่ไปแปด แปดจี้อ่ะฟ้า
โอ้
เออ มันจะให้ทอยเหรียญสิบครั้งแทน
โห
อืม
ตีกันไส้ไหล
ตีกันตายอ่ะ แต่ว่ามันไม่ค่อย มันเรียกว่าไงดีวะ มันไม่ค่อยมีใครใส่ท่า จี เอ็กซ์ ท่านี้หรอก
อืม
เออ ไปใช้ตัวอื่นดีกว่านะครับ ตัวนี้เนี่ยเอาไว้ตีก็พอละ
ใช่ก็ดูจะ
แต่ deck แต่ deck นี้ที่เราเห็นเขาเล่นกัน เขาก็ใส่ตัวเนี้ยสี่ตัวเลยนะ
อืมก็ดูฟุ้งฟิ้งดีนะ
เออ แล้วมันก็ติดปึ๊บปึ๊บสองทีแล้วก็ตีปั๊ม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 ไปเลย อะไรอย่างนี้นะครับ
ดูน่ารัก
เออ โห นี่นี่คือ art ธรรมดานะ อยากบอกว่า alternate art สวยมากนะครับ
จริงเหรอ
ฮา ชอบมากเลย
มัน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 ไม่ได้สวยแต่มันอะมันฮา
เออ มันฮา มันฮา
โอ้
โอระคังงองแงงตุ้งนิ่ง
ระฆังกระดิ่งปุ้งฟิ้ง
เอ้
ยทำไมแบบ
สองตัวติดเลย
เฮ้ยเพิ่งเห็นลิงสองตัว
กาเบียสกับกาชอมนะครับหรือว่าไอ้กาเบียสเอ้ยไม่ใช่กา
เออ
กาเบียสกับ
กับกีลาติน่า
กิราติน่ากาชอมชื่ออังกฤษกาเบียสชื่อชื่อญี่ปุ่นนะครับ
เขิน
ก็ท่าแรกนะครับใส่จี้อะไรก็ได้ตีสี่สิบตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ
อืม
ถ้าตีแถวหลังไม่คิด weakness นะครับส่วนท่าที่สองเนี่ยใส่สามจี้ตีหนึ่งร้อยหกสิบนะครับก็จะเป็นจี้จิตจี้หมัดแล้วก็จี้ใส่นะครับตีหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยเสร็จปุ๊บมันบอกว่าถ้าตัวนั้นเนี่ยเจ็บอยู่ก่อนหน้านี้แล้วมี
สุดยอด
damage counter วางอยู่เนี่ยมันจะตีจากหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยเพิ่มไปอีกแปดสิบเป็นสองร้อยสี่สิบนะครับ
สุดยอด
แล้วก็ จี จี เอ็น จี เอ็กซ์ นะครับ จี จี เอ็น จี เอ็กซ์ นี่คือเอาเลือก อ่าเลือกการ์ดโปเกมอนของฝั่งตรงข้ามหนึ่งตัวนะครับเอามัน อ่าเรียกว่าอะไรดีวะ
อะไร
เอาเอามันลงหลุมไปเลย
โอ
เออเอามันลงหลุมแต่ว่าไม่ได้ไพ่นะ
้ อืม
เออแต่ถ้าเราใส่เป็นเอ็กต้าสามหมัดอ่ะก็คือหกจี้แหละแต่ว่าเป็นอย่างเงี้ยจิตจิตหมัดแล้วก็เพิ่มไปอีกหมัดหมัดหมัดพูดง่ายๆคือหมัดสี่จิตจิตสองเนี่ยมันจากเป้าเดียวมันจะเพิ่มเป็นสองเป้า
โอ
แค่นั้นเองนะครับ
้ แต่ก็เหนื่อยนะ
มันไม่มีทางติดได้หรอกเพราะว่าเด็กเด็กเน้นพลังจิตนะครับท่ามันก็โอเคแหละท่ามันก็ถือว่าเป็นหนึ่งในท่าที่โอเคแหละแต่ว่าก็ก็ต้องก็ต้องอาศัยแรงติดนิดนึงอ่ะ
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเขาไม่ทำกันนะครับเขาก็ใช้ท่าปกตินี่แหละ
ใช่
เออไม่ไม่ใส่เพิ่มนะครับ
เขาว่างั้น นี่แกเปิดอีก
นี่คือมาจะมาครบทุกตัวแล้วก็ต้องมิวทีแล้ววันเนี้ย
อ๋อ
มิวทีไอ้เหี้ยแม่งมาพร้อมกับโอรานโกลูแล้วก็มิวที
ผิด
แทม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 นี่เราเปิดไปนิดเดียวเองนะมาแบบรัวๆเลยวันนี้ถือว่า
คนข้างล่างด
เลท เอ้ยีนี่เนาะอ่าไฟอิงเซียมนะครับ
ว้าว
อ่าถ้าตัวที่อาจจะใช้อันนี้ได้เนี่ยต้องติดท่าแอร์ต้องมี Air Slash นะครับต้องมีท่า Air Slash ติดอยู่ในชื่อมันถึงจะใช้ท่านี้ได้
ใครมันมีวะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าใส่ สี่ จี้ นะครับตีหนึ่งร้อยแปดสิบหลังจากนั้นเนี่ยก็จะป้องกัน damage หนึ่ง turn
โอ้ดีเหมือนกันนะ
นี่สำหรับไฟไฟเนียมเซียมไอเนี่ยไออะไรนะไฟอิงไฟ
ไฟอิง
ไฟ ไฟ
ไฟนิ่งเนียม
ไฟอิงไฟอิงเนียมเออเซตเซตซี
โอ้ย
ยากจัง
เออ
เออเปิดไปกี่ซองแล้วอุ้ยเปิดไปแปดซองเอง
โอ
ครึ่งทางครึ่งทางครึ่งทางได้สามตัวสุดยอด
้ สุดยอด
แปดได้สามนะครับถือว่าสุดยอดนะครับ
วันนี้ผมจะเหลืออะไรบ้างไหมเนี่ย
อุ้ยเยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะ
เออ
เอ้ยทำไมเงียบทำไมเงียบ มันเลทดีเกินไปไง
เออ
เฮ้ยนอร์มอนเซียมด้วย
นอร์มอนเซียม
ตัวที่ติดต้องมีท่า tackle นะครับแล้วก็จะใช้สี่ใช้สี่จี้นะครับตีสองร้อยนะครับ
ว้าว
ถ้าทอยเหรียญ หลังจากนั้นทอยเหรียญนะครับ Flip a coin you get ถ้าได้ก้อย attack สี่ร้อย damage อ๋อ ทอยไปเรื่อยๆ แล้วก็หลังจากนั้นทอยไปเรื่อยๆ
ฮะ
จนกว่าจะได้ก้อย
โอ
ถ้าทอ้ยแล้วก็นับไปเลยว่าได้กี่หัว แล้วก็บวกไปหัวละสี่สิบ
อ๋อ
ถือว่าเป็นท่าที่ดี แต่อันนี้นับเป็นท่า จี เอ็กซ์ นะฟ้า
อืม
เออ พวกเนี้ย ผมไม่มีอะไรเลยเนี่ย มีท่า tackle เนี่ยเนี่ย อย่างใบดูฟเนี้ย มีท่า tackle
ก็ติดให้มันเลย
มันก็ติดให้มันแล้วก็มีครบ สี่จี ก็เนี่ยหวดเลย
โอ้ก็สำหรับแบบพวก No จี เอ็กซ์ ว่า
เออ พวก No จี เอ็กซ์ อยากจะใช้ท่า จี เอ็กซ์ อะไรเงี้ย
โอ
ฮึบ อืม ดูคาริโอ
้
เอ้ย
โอ้ โอ้ย
อะไรอย่างเงี้ย เออ
อืม
อันนี้มันเป็นท่า ท่าแบบ deck แบบ No จี เอ็กซ์ เขาอยากจะใช้ จี เอ็กซ์ บางทีแล้วมันก็ต้องหาตัวมาใส่ตัว G เอ้ย นี่นี่เชอริสบอลนะครับ อันนี้เป็นบอลที่ดีมากๆทำไมพี่ไม่เห็นวะ
เชลิต
เออเชอริสบอลนะครับ บอลแดงหาโปเกมอน จี เอ็กซ์ นะครับ ซื้อคือหาโปเกมอน จี เอ็กซ์ อะไรก็ได้เลยนะครับ ซึ่งเรียกว่าไงดีวะ บ้านเราอาจจะ อ่า ของไทยอาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้ เพราะว่า format มันกว้างมากนะครับ ก็คือบอลนี้อาจจะไม่ได้ใช้
เนาะ
ไปใช้พวก Nest Ball อ่า Hyper Ball อะไรพวกนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าหาอะไรก็ได้
ใช่
ซึ่งต่างประเทศเนี่ยเขาต้องจำยอมใช้บอลนี้นะครับ เพราะว่าเขาไม่มีบอลในระบบเลยนะครับเขาจะ
บอลหมด
เออ คือเขามีแค่ Net Ball แล้วก็โปเกมอน Commune นะครับ แค่นั้นเองนะ
โคตรเหงา
ก่อนที่ SwordShield จะออกเนี่ยเขาไม่มีบอลอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเชอริสบอลเนี่ยต่างประเทศเลยต้องใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งบ้านเรานี่
ใช่ ไม่ต้องก็ได้
ไม่มีผลเลย เออเฮือไม่มาสักตัว
โอ
โอ้ออกไป้แล้วสามตัวมันจะไม่ให้พี่ฟูแล้ววะ
โอ
เออโค้ชเทรนเนอร์นะครับ
้
ถ้าโปเกมอนด้านหน้าของเราเนี่ย เป็นโปเกมอน tag team นะครับ จากจั่วสองจะกลายเป็นจั่วสี่นะครับโค้ชเทรนเนอร์
สุดยอด
เอ้ย มันใกล้ยังวะเนี่ย
นี่ไงเมื่อกี้มันมีแอสแล
มีแอร์อ๋อ เมื่อกี้มีแอร์สแลชใช่ป่ะอ๋อ
เออ
มาติดกับไอ้นี่นี่เอง
ไทหนู
ไฮนิวนี่เอง
เอ้ยไม่ใช่ไทหนูอะไรนะแบบบรี
ซิวลี่ อีกสองซอง
เอ้ยอีกสองซอง
ให้โอกาสฉันอีกตัวหนึ่ง ได้ไหมครับ
ไม่
ฮึบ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 
ให้โอกาสฉันเถอะเออ
ตัวสุดท้าย ไม่งั้นเดี๋ยว rate ปกตินะ
เน็ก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 
ไม่งั้น rate มันจะปกติไง ให้ผมมากกว่า อันนี้ทำอะไรได้ remove all effect attack on your and each of your Pokemon
หน้าตา
แล้วมันจะดียังไงวะ
ไม่
มันบอกว่า อ๋อ มันจะมีตัวตัวแบบว่า
คือ
คือ remove effect ก็คือหลังจากตีไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยฟ้า ก็จะมีแบบพวกที่แบบตีแล้วฝั่งเราเจ็บ
อ๋อ อ๋อ
ตีแล้วเราติดมืออะไรเงี้ย ถ้าเราทำอันนี้
อืม
ถ้าเราใช้อันนี้ปุ๊บ ฝั่งเราก็จะไอ้นี่มันก็จะหายไปของเรา มันก็จะหายไป
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ซองสุดท้ายอ้า ยเลทเกิน แล้วไปเบียดเบียนไอ้ฟานะครับ
เกิน แย่ที่สุด
อ่าละครับอ่ายามิรามินะครับกับบังกิลาสนะครับ ใส่ ห้า จี้นะครับ ตี สองร้อยสิบ นะครับ ถ้าโปเกมอนที่ฝั่งตรงข้ามที่เป็น จี เอ็กซ์ นะครับ หรือว่า อี เอ็กซ์ นะครับ โดนน็อกเอาท์จากท่านี้นะครับ เราจะได้หยิบ prize card เพิ่มอีกหนึ่ง
โอ้
คือถ้าเราแบบตอนแรกเราตอดต่อตอดต่อแล้วแบบ ไอ้โปเกมอนไอ้เนี่ยกำลังจะตายอ่ะโปเกมอน tag team กำลังจะตาย เอานี่ขึ้นไปตีปุ๊บได้สี่ไพ่เลยนะ
โอ
เข้ม้แข็งอ่ะ เข้มแข็ง แล้วก็ถ้า จี เอ็กซ์ นะครับ ใช้ ห้า ห้า Energy นะครับ ตี สองร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ถ้าเราติดเพิ่มไปอีก ห้า จี้
กำลังคิดว่าเอาไอ้นี่ออกไปไว้ในหลุมแล้วก็หยิบมิวทูมาใช้คงคงคงจะมันน่าดู
เออมาใช้ดีกว่า ไม่แต่มันก็ต้องติดจี้ตามนี้นะ
เอาเหรอ
เออ มิวทูมิวทีอ่ะมันก็ติดจี้ตามจริงด้วย
อืม อ
อื
ื
ม
ม
แล้วก็พอมิวทีมานะลงไฟฟ้าก็จะเกลื่อนไปหมด เพราะว่าก็จะปิดมิวทีด้วยอีกทีนึง
อ๋อ
อันนี้แม่งใส่เพิ่มอีกห้าจี้อ่ะฟาเป็นใส่สิบจี้
โอ้โห
ถ้าเราใส่สิบจี้นะครับ นอกจากจะตีสองร้อยห้าสิบแล้วเรายังโม่ deck ฝั่งตรงข้ามสิบห้าใบครับ
โอ้โหนี่มันเก่า
กะเอาทั้งตีไม่ตายก็ขอกองหมดอ่ะ
เออ
จริงๆสิบห้าใบนี่ถือเป็นการตีที่ทำให้กองหมดได้ง่ายๆนะครับ เพราะว่ายุคหลังเนี่ยมันจั่วเยอะมากแล้วจั่วเร็วด้วยฟับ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 
ใช่หันมาอีกแป๊บนึงหมด
ใครจะไปทำได้วะสิบ
นั่นน่ะสิ
สิบใบอ่ะ Energy สิบใบในสนามนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ อาจจะไปเล่นคู่กับเก็กโคงะอะไรเงี้ยนะครับ
เออ
น่าจะพอได้อยู่
มั้ง
ก็โอ้โห แต่ถ้าเล่นกับต้องเล่นเป็น deck มันอ่ะ แล้วก็เล่นอ่าเกากาเอ็นมืด แล้วก็ค่อยใช้มอดิล่าย้ายเอา
อืม นั่นน่ะสิ
ประมาณนั้นนะครับ อ่ะ มา
ป่า
ลุยยาว
เฮ้ยแล้วแกเหลืออะไรให้ฉันบ้างเนี่ย
เบียดเบียน เนี่ย เปิดมิวทีก็ชนะแล้วจริงๆ
อืม
ที่เปิดมาทั้งหมดไม่มีความหมายถ้าฟ้าเปิดมิวทีได้ ฮึบ
โอ้โห
ขอดูนี่นี่นี่ก่อนฟ้า อ่า one during your turn อ่า กดคลิกขวาดีป่ะคลิกขวา
เอาเขิน
one during your turn each player that player may search and take Pokemon อ๋อ เป็นการหาโปเกมอน
หืม
Evo จากฟอสซิล
โอ
แล้วก็เอามาวางบน
้
bench ได้ใช่ไหมฟอสซิล
อะ
put those Pokemon onto their bench and shuffle their deck each player search their deck โอเค
อย่างนี้ก็ไปเล่นกับบูเทล่าได้
ใช่เอาไปเล่นกับปูเทล่านะครับ
โอเคป่ะ ช่างมัน
ต่อเลย
ไม่สนใจ
ถึงบึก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 
บึบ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 บึดบึดบึด เอ้ย
ไฟยิงเซียมมาอีกแล้ว ของามงามเอ้ยข้าม
เออ
ไม่เร็วจังวะ
ไม่ต้องอ่าน
ปุ๊บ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 โอ้ยลิงก่อน
ลิง
ลิงลิงก่อนนะ
โอ้โห
อันบนนะลิงก่อน ลิงก่อน ลิงก่อนผลไม้
ทุเรียน
ทุเรียน ลุย เอ้ย ฉันเอาเปรียบมาแล้ว
แย่ที่สุด
ฮึบ
ฮึบ
ขออ่ะแล้วกดคลิกขวาดูเลยทันที
โอ้ย
จะไปใส่อารมณ์ทำไมเนี่ยกับเมาส์เนี่ย
ไม่ได้มัน ฉัน
ใส่
ฉันโดนเบียร์อ้าว
reset stamp
ขอ อ๋อ
กาเบียส
กาเบียตัวนี้กูได้ข่าวว่ากูก็มีเยอะ
เปิดในไอ้นี่ก็ได้นะครับเปิดในอะไรนะ starter deck ก็ได้นะ ปึ๊บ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 
พี่ชายเบียดเบียน อ้าวทำไมฉันเป็นกรี
เยี่ยม Dark City
จังมันกูไม่ได้อยากได้
อะไร โดนเบียดโดนเบียด เร็วดีอย่าทำให้ rate มันตกต่ำ เอ้ย
โอ้ย
น่ะไปคิดว่ามันจะไม่ได้ไงมันก็เลยเปิดไม่ได้นาที
ฉันคิดว่าฉันต้องได้ฉันคิดไว้แล้วฉันต้องได้ แล้วทำไมทำไมมึงมาบ่อยจังวะ
หัวเห็ด ไอตัวนี้ก็เขาเข้าไปเล่นกันนะจริงๆอ่ะ
เหรอ
เออฉันเคยเห็นเด็กระดับโลกอยู่
โหระดับโลกเลยเหรอ
มาใส่ triple G ตี
อืม
เออขอดูดูขอดูน้องม้าหน่อยน้องน้องน้องไม่ใช่น้องเออ
แต่ อ๋อฮาปูเหรอแป๊บหนึ่ง
ใช่คลิกขวา Look at the top of หก card of your deck and put สอง of them into your hand อ๋อเปิด top card หกใบหลังจากนั้นเอาสองใบขึ้นมือที่เหลือทิ้ง
อืม อ๋อ
ก็เป็นการ์ดจั่วที่จั่วลึกดีนะครับจั่วถึงหกใบนะครับลึกลึกโคตรๆ
ลึกดี แตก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 กูขออะไรงามๆหน่อยเถอะ
ปึ้งเนี่ยเฮ่เกาะกระจกงามเลย
ไม่
กระจกสวยด้วย
ไม่
วายวายวายเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้วายวายวายเปิดไม่ได้ลิง
ชี้ ถูมะพร้าว
ลิงถือมะพร้าวอย่าทำเลทเขาเสียนะ
กูแย่ได้ด
ต้องเปิดให้ได้หนึ่งน้อยสองใบนะสองใบ
ี เอ้ย
เหลือกี่ซองแล้วไม่รู้ดูไม่ทัน
เดี๋ยวแอบแวะดูหน่อย
เอ้ย เอ้
โอ้ย
ย
ลิงบานเลย
สโลคิง
ไหนโอ้โห
โอ้เหลือสองซองไอ้ฟ้าเอาละครับตอนนี้นะพี่ฟ้านะครับต้องทำปาฏิหาริย์ครับเปิดสองซองติดนะครับ ซึ่งผมบอกเลยปาฏิหาริย์แม่งจะมีจริงเหรอวะ
ต้องมี
เนี่ยเปิดโบให้ครับปาฏิหาริย์ไม่มีจริงครับตอนนี้พี่ฟ้าทำเลทตกนะครับ
โอ้โห ไม่
เปิดไม่ได้อะไรเลยครับสิบห้าซองหลังครับได้เชอริฟบอลไปใบครับ
โอ้ยเดี๋ยวนี้โอ้
นี่ไงล่ะ
ยก็มีประโยชน์สุดในบรรดาทุกอัน
ไม่ไม่ใช่ มาตัวเดียวแล้วจะเล่นยังไง
นั่นน่ะสิ
มิวทีก็ไม่มาโอเค ก็ ย่ำแย่นะครับสถานการณ์ตอนนี้นะครับ
ก็มึงอะเบียดเบียนไม่กูเลยอะ
ได้ตัวเดียวจากสิบห้าซองนะครับโหรับไม่ได้เลยครับ
กูรับ
อะไรก็
มึงมึงต้องบอกว่ากูรับไม่ได้อยู่คนเดียวสิ
อะไร รับไม่ได้เลยครับบูเทล่าไม่เกี่ยวนะครับ โอ้โหหนักนะครับรอบนี้นะครับ กาเบียสนะครับ นี่ฮิตทานนะครับ
เคลดิโอ
อันนี้
มึงเลยเคดิโอกู
ไนเคลดิโอ
เคลดิโอ
โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะได้ เรียกว่าอะไรดีได้ อ่า ไม่ใช่ จะกดไอ้นี่ทำไม จะกดฟิลเตอร์ เอานี่ ถือว่าโอเคนะ ผมยังไม่เคยมีเชอริสบอลมาก่อน ก็ได้มาสองใบนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็ reset stamp มีเกินมาอีกสองใบ น่าจะเอาไป trade ได้นะครับ
ไปเทรดได้นี่
เออส่งพวกน่าจะได้สักซองหนึ่งอะไรกลับมาอย่างนี้นะครับ
อืม
เผื่อมันคนมันขี้เกียจเปิดหานะครับ มันบางทีมัน deck หนึ่งมันก็ใช้แค่ใบเดียวนะครับ ใบหนึ่งสองใบอะไรเงี้ยไม่เกินนะครับ
นั่นนะ
reset stamp โอเค ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว
ช้
เออ <laughs> อยากจะบอกน้องๆอีกเรื่องหนึ่งก็คือเอ่อไหนๆก็ฟิลเตอร์แล้ว อันเนี้ยน้องๆจะเห็นว่ามันจะมีชุดใหม่ออกแล้วนะครับ ชื่อชุด Rebel Clash นะครับ
ำอืม
ก็อันนี้เนี่ยจะออกในวันที่หนึ่งพฤษภานะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็ใกล้หนึ่งพฤษภามากแล้วอยู่เหลือประมาณสิบกว่าวันนะครับ
ใช่รีบๆเก็บเงิน
สิบกว่าวันเนี่ยยังไม่จบนะ เพราะว่าหลังจากที่ของออกเป็นการ์ดจริงออกเนี่ย เราต้องรออีกหนึ่งอาทิตย์มันถึงจะเข้าในระบบออนไลน์
ใช
เพราะฉะนั้นเนี่ย่เราก็จะมีเวลาประมาณอีกประมาณสองอาทิตย์
ถูกต้อง
เอ่อในการเก็บซอง เก็บเงิน เก็บทุกอย่างนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมแนะนำให้ดองเงิน เดี๋ยวผมก็จะดองเงินและหลังจากนี้ผมจะไม่มีคลิปเปิดไอ้นี่แล้วครับคลิปเปิดซองและก็จะให้ดองเงินนะครับ
เปิดซอง
แล้วก็ดองตั๋วไว้เยอะๆถามว่าดองตั๋วทำไมนะครับ มันก็จะมีอีเวนต์ ซึ่งพอเวลาซองออกใหม่ๆเนี่ยครับ อีเวนต์เนี่ยมัน reward เนี่ยมันจะเป็นแบบซองใหม่สามซอง
ใช่
อะไรอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งเราจะพอซองใหม่อีเวนต์เข้าปุ๊บ เราจะระดมเอาอีเวนต์ซองเอ้เรียกว่าอะไรตั๋วตั๋วอีเวนต์ทั้งหมดอะระดมเล่นไปเลยครับ
ใช่
น้องๆจะได้ซองใหม่เนี่ยกลับมาบานเลย ถ้าน้องขึ้นที่หนึ่งน้องๆขึ้นที่หนึ่งได้นะครับ มันก็ได้ซองกลับมาบานเลย และที่สำคัญน้องน้องๆเนี่ย ถ้าน้องๆคิดว่าอยากจะหาเงินใช้นะครับ ผมแนะนำว่าไอ้ซองที่ไม่ล็อกเนี่ย เก็บไปขายได้นะครับ
อืม
มันมีคนรับซื้อนะครับ
ใช่มันมีคนรับซื้ออยู่
ใช่ อย่างน้อยๆก็จะมีซองสิบบาทสิบสองบาทอะไรเงี้ยน้องๆสามารถขายได้นะครับ ถือว่าทำเงินไปในช่วงปิดเทอมแล้วกัน
ถูก
ไม่มีอะไรทำก็นั่งเล่นโปเกมอน ที ซี จี นี่แหละ ซึ่งตอนนี้ของผมเนี่ยตั๋วเหลืองเนี่ยผมมีถึงร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ร้อย
เจ็ดสิบเจ็ด
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้ากว่าจะถึงวันนั้นจริงๆอ่ะผมน่าจะมีประมาณสองร้อย
ว้าว
เออ แล้วถ้าผมตีต่ำๆแบบว่า อ่าหนึ่งครั้งไอ้หนึ่งตั๋วเท่ากับหนึ่งซองเนี้ยผมก็น่าจะมีประมาณสองร้อยซองในชุดหน้า ซึ่งผมก็จะเอามาทำทุกอย่างเลย เอามาซื้อนู่นนี่นั่น เอามาเทรด เอามาทำอะไรนะครับ ซึ่ง ผมไม่แนะนำให้เปิดซองล็อกนะครับ ก็แนะนำว่า เอ้ย ไม่แนะนำให้เปิดซองไม่ล็อกนะครับ
อืม
แนะนำว่าให้เก็บเอาไว้แล้วก็เอาไปเทรดสิ่งที่อยากเล่นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องๆจะได้ deck ก็เดี๋ยวตอนนั้นก็จะสบายแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ
เนาะ
โอเคสำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ไปพบกันใหม่อ่า โอกาสหน้าแล้วกันนะเดี๋ยวดูก่อนว่าจะลงคลิปอะไรนะครับ
โอกาสหน้า
โอเควันนี้ลากันตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ
ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ